สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ พบกับผมอีกเช่นเคยครับTANET UBPATAMครับ วันนี้ก็ พบกันช่วงบ่ายๆครับ กับKOMATSU PC 210 MO M0 นะครับ KOMATSU PC 210 MO M0 ใช้เครื่องยนต์ 6 สูบ 4 จังหวะระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำเทอร์โบชาร์จอินเตอร์คูลเลอร์นะฮะ แรงม้าเพิ่มขึ้นมา 12% ครับ 165 แรงม้าที่ 2,000 รอบต่อนาทีครับ ใบ track ใหญ่ๆครับ ใบ track 80 เซนครับ roller 7 ตัว carrier 2ฮะ กล้องมองหลังเหนือตัว M ตัว A นะครับ boom arm เสริมเป็นเหล็กพิเศษ 3 แฉกนะครับบุ้งกีตัวนี้เป็น 0.93 นะครับถ้าสเปคเดิมๆของ มาตัวโรงงานจะเป็น 1 คิวนะฮะ กับงานขุดลอกคันสระนะครับ โยนดิน ไว้ปลูกอ้อยนะครับ สระที่ขุดไว้ก็ไม่มีน้ำครับ ไม่ใช่เจ้านี้ที่มาขุดนะครับ เจ้าอื่นนะครับ ใช้ปั๊มไฮดรอลิกขนาดใหญ่ครับ ให้อัตราไหล ของน้ำมันคงที่ 475 ลิตรต่อนาทีนะครับ ลดรอบการทำงานของเครื่องยนต์ลงครับ ให้เครื่องยนต์ ประหยัดน้ำมันขึ้นนะครับ อัตราการกินน้ำมันเฉลี่ยคงที่ก็อยู่ที่ 18 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับสำหรับเจ้าKOMATSU PC 210 MO ตัวนี้นะ จะจำหน่ายแต่ผู้เดียวในประเทศไทยคือบริษัท Bangkok Komatsu Sales นะครับ น้ำหนักตัวอยู่ที่ 21 ตันครับ กับงานขุดคันสระนะครับ กระจายดินครับ แล้วก็เอารถไถมาเกลี่ยนะครับ คันสระนี่ดินมหาศาลมากครับ ทำพื้นที่ ทำประโยชน์ได้อีกเยอะครับ ขุดขึ้นมาแล้วก็ต้องกระจายดินนะครับ แต่KOMATSUไม่ได้มาขุดนะครับ เจ้าอื่นมาขุดนะครับ โอ้พื้นที่ตรงนี้ เพิ่งเข้ามาครั้งแรกครับ เจาะบ่อบาดาลกันโอ้โห 4-5 เจ้าเลยครับ เพราะหน้าแล้งนะครับ วันนี้ก็วันที่ 31 มีนาครับ มัน แรงมากครับปีนี้ครับ ฝนฟ้ายังไม่ตกเลยครับ ใครที่มีทุนก็เจาะบ่อนะครับ เจาะบ่อก็จะทุนเยอะนะครับ เจาะไม่เจอน้ำก็จ่าย 5,000 นะครับ ถ้าเจาะเจอก็โอ้โหอยู่ที่ความลึกอีกครับ ถ้าใครมีทุนน้อยกว่าก็ขุดสระครับ แต่ขุดสระก็เสี่ยงนะครับเสี่ยงเหมือนซื้อหวยครับ เสี่ยงที่จะไม่มีน้ำนะครับ ขุดมาแล้วน้ำไม่เก็บไม่กักน้ำก็ ต้องกลบนะครับ จะเสียพื้นที่เฉยนะครับ มีรอบเดินเบานะครับ รอบเดินเบายังกระหึ่มเลยครับ เป็นเครื่องยนต์6สูบที่ พละกำลังมหาศาลครับ เป็นเครื่องยนต์ไดเรกครับ ดูแตะ control ปุ๊บ รอบมาปั๊บเลยครับ เสียงที่เป็นเอกลักษณ์ของโคมัตสุครับ ใครที่เป็นสาวกโคมัตสุนี่จะ รู้ซึ้งครับจะชอบเลยครับ ไม่สามารถเข้าไปใกล้ได้นะครับอาศัยซูมเข้าไปครับ ไม่มีพื้นที่ร่มเลยครับแดดร้อนมากครับ เป็นลมได้ครับเดียวฮิสโตรครับ ใส่ซูมเข้าไปครับใช้เลนส์ไลกาครับ สีเหลืองดอกคูณครับเหลืองเป็นเอกลักษณ์ของโคมัตสุครับแต่เหลืองตัวนี้ก็ ในยี่ห้อหนึ่งก็เป็นซูมิโตโม่ครับเหลืองดอกคูณอย่างนี้นะครับมีสองเจ้าครับเหลืองคล้ายๆกันครับ ซูมิโตโม่กับโคมัตสุนะครับ ถ้าเหลืองเข้มมาปางสุกจะเป็นแคทกับซันนี่นะครับ ที่ทางเข้ามาเมื่อกี้ครับมีซันนี่ SY 215C ครับ กำลังขุดสระครับ ย้ายดินใส่10 ล้อถมที่ในไร่นะฮะ แต่ไม่ได้เข้าไปครับไม่รู้ทีมงานใครครับ เราไม่คุ้นเราจะเข้าไม่เข้าไปหานะครับเราจะไปเฉพาะเราที่เรารู้จักนะครับ กับเถ้าแก่ที่เราคุ้นเคยครับ เนี่ยผมคุ้นเคยกับทีมงานเสี่ยก๊อฟกับอาจารย์เลิศผมก็มาหาเขานะครับ ก็ช่วยโปรโมทงานด้วยนะครับใครสนใจก็ เดี๋ยวลงเบอร์โทรติดต่อไว้ให้นะครับงานขุดสระถมที่หรือป่าเคลียริ่งป่า เช่ารายเดือนนะครับเช่าทั้งรถทั้งคนไปขับให้นะครับ สนใจเดี๋ยวลงเบอร์โทรไว้ให้นะครับ ทีมงานสุชานันท์ครับเสี่ยก๊อฟนะครับ ย้ายงานมาตอนบ่ายครับ ก่อนหน้านี้ก็ขุดอยู่ข้างหน้าแล้วก็ ขึ้นเทรลเลอร์มาครับ แต่ผมขับรถเครื่องเข้ามาครับผมลัดป่าเข้ามาครับ แต่ทางมันทะลุถึงกันหมดนะครับ นะครับ ที่มาผมเข้ามานะครับนี่ป่าอ้อยนะครับ ตัดทะลุเข้ามานี่ครับ เหลืองเด่นเห็นได้ไกลเลยครับ ระยะ3 กิโลนี่เห็นชัดเลยครับเหลืองดอกคูณนะฮะ เป็นเอกลักษณ์ครับ นี่ครับเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ของโคมัตสุครับ 0.93 นี่ถ้าตักเต็มอุ้มขึ้นไปยันโคนบูมก็ได้ประมาณ1คิวนะครับ ข้อดีคือไม่แพ้เอวครับ ยืดอายุการเปลี่ยน ชุดสวิงนะครับมอเตอร์สวิงชุดเฟืองนะครับ ซึ่งก็ นิยมกันใช้กันอย่างแพร่หลายหลายยี่ห้อนะครับ 0.93 นะครับว่าจะเป็นโกเบ ซันนี่นะครับ แคทก็เป็น 0.93 นะครับ ก็จะเป็นตัว 320 GX นะครับ แต่ถ้าเป็นตัว 323 GX จะเป็น 1.2 คิวนะครับ ยี่ห้ออื่นก็ แตกย่อยออกมาครับจะเป็น 0.93 หมดครับสเปค รถขุดตอนนี้นะครับ ไม่ต้านดินครับแล้วก็ไม่แพ้เอวนะครับ ฮิตาชิก็เจาะจงใช้ 0.93 ครับ ไฟ safety เหล็ก กันสายไฟบนหลังคานี้ติดตั้งเองนะครับKOMATSUไม่มีมาให้นะฮะ กับตัวปาดดินตรงช่วงเอวนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับ วันนี้ก็แดดไล่นะครับจะไปหาที่ร่ม ครับครับ